สวัสดีครับพี่ๆเพื่อน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บุญส่งแบคโฮครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวพามาดู <laughs> ร้านพี่สันติครับ วันนี้เรามาดูงาน handmade นี่ช่างกำลังตีกรอบเครื่องเสียงอยู่ อันนี้จะเป็น รูแอร์กับ อันนี้ไม่ยุใช่ไหม อันนี้ตีปรับไปสวิตช์ นี่ฮะ ของหัวนี้ครับ นี่ครับของหัวตีดินครับอันนี้จะเป็นเครื่องเสียง นี่ฮะ นี่น่าจะเป็นอะไรศิษย์พ่อแก่ปะไม่แน่ใจ อ่ะศิษย์พ่อแก่ครับวันนั้นที่ ขึ้นในนี่มา ขึ้นหัวเอาหัวใส่รถกระบะมา นี่ครับเดี๋ยวพามาดูนี่ครับ มาดู ช่างกำลังทำความคอมเมนต์ครับ แล้วกระจกเขาไปติดที่อู่เหรอ
ติดที่นี่แหละ
เดี๋ยวเขามาติดเองเหรอ
ใช่
ส่งวันไหนอ่ะ
ไม่ผมติดเอง มาเลยนี้
ขึ้นเรือ
โอ๊ยวันที่3นี้
30 มีนา
วันนี้
อ๋อ ไนจีเรียใช่ไหม นี่ครับช่างรูปหล่อครับคนนี้ครับ นี่ครับ ชาวไนจีเรียด้วยนะครับว่าคนเนี้ยเป็นคนใส่กระจกกับทำแอร์นะครับเนี่ย <laughs> จำหน้าไว้ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าน้ำยาแอร์ขาดเนี่ยที่ไนจีเรียเนี่ยให้พี่ขับรถไปเติมยาพี่ไปไหม
อ๋อไม่ไปไม่ที่นู่นเขาคงมีปัญญาแหละ
นี่ครับ แต่เขาไม่ติดชื่ออู่ด้วยนะ
เดี๋ยวต่อไปก็รับหลักแอร์เลย
<laughs> นี่ฮะชาวไนจีเรียถ้าเกิดจะทำแอร์ก็ส่งรถมาทำที่ได้ฮะเพราะที่นี่ก็รับทำอยู่ คันนี้ครับสองคันนี้ครับจะส่งไปที่ไนจีเรียครับนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโม้ครับไม่ได้มโนครับ ฝีมือคนไทยครับสุดยอดจริงครับอู่นี้ ก็ไม่ได้มีชื่ออู่ครับแต่อยากรู้ก็คอมเมนต์มาได้ อันนี้จะมองที่แรกนึกว่าอะไรเอาที่คันเร่งเหรอเนี่ยคันเร่งครับ
ใช่อันนั้นคันเร่ง
ตัวนี้คันเร่งอันนี้ก็นึกว่าเดินซ้ายฝา
อันนู้นเดินแท็ก
อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว
ยกหาง
ยกหางขึ้นหลังลงใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะนี่ present หน่อย present หน่อยช่าง present หน่อยอันนี้เครื่องอะไรครับช่าง
อันนี้เป็น
WO WO
ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเป็นฮีโน่
WOCD ใช่ฮิโน่
115
ใช่ WO 4 4D ก็คือเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องซุปเปอร์เซีย
ใช่แต่ว่าเกาะโบไปแล้วน่าจะ 150
เกาะโบไปแล้ว ใช่อันนี้เกาะโบไปแล้ว นี่ฮะ WO4D โอ้โหท่อพักก็ไม่มีด้วยเอาแบบสดๆเลย นี่ฮะ คอมแอร์อยู่นี่ โอ้โหสุดยอดงานเนียนนะ นี่ครับอันนี้คือเครื่องซุปเปอร์เสียครับบ้านเราก็เรียกว่าเครื่องซุปเปอร์เสีย หรือในหัดเขาคือ WO4D ใช่ไหมชนกับตัวนี้ตัวปั่นโรตารี่ แต่งานสวยนะเนียนเลย นี่ครับจะขึ้นท่าเรือวันที่30ครับ ไปไนจีเรีย โอ้โห งามจริงๆโอ้โห กาดทำดีมากเลยอะ กาดปรับปรุงใหม่นะเมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นเหล็กครอบลงไปอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นนี้เลย เหมือนแบคโฮเลย โอ้สุดยอดครับ ลูกเลอร์9ลูก
นี่ยังไม่เสร็จนะนี่มีฝากระโปรงนะ
มีฝากระโปรง
ใช่ใบพัดดูดเข้า
ไปพัดดูดเข้าอ่ะ
เมื่อรุ่นก่อนเป็น เป่าออก
เป่าออก
ด้านหน้าแต่ตอนนี้เป็น
ฮะ
ใบพัดดูดเข้าแล้วแล้วก็มีฝากระโปรงครอบสวยงาม
ดูดเข้าแล้ว มีฝากระโปรงครอบด้วยอ๋อ
แล้วถังน้ำมันนี่ ล้อ เดี๋ยว100 กว่าลิตรอะ ไม่มั่นใจเพราะถังเก่ามัน100 ลิตรเนี่ยมันสั้นกว่านี้เยอะ
ก็ที่นู่นเขาอาจจะเติมน้ำมันยาก
เขาก็เลยจัดให้ไปเต็มๆไป
จัดให้ไปโอ้โหถังน้ำมันใหญ่มากครับนี่ก็คือว่าน่าจะตี ได้200 ไร่แล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม
อันนี้หัวยกหัวได้นะ
เนี่ย
ยกหัวไว้ service ได้
โอ้โหครับนี่ครับทีเด็ดครับ <laughs> มีไฮดรอลิกโช้คเพื่อเอาไว้ยกหัวด้วยครับนี่ครับ เนี่ยเป็นโช้คหรือเป็นอะไรเป็นไฟฟ้ายก เป็นไฟฟ้ายกป่ะ
ไฟฟ้าแต่ว่ายังทำไม่เสร็จไงรีบเอามารีบมาติดแอร์ก่อน
นี่ครับเป็นไฟฟ้ายกครับโอ้โหนี่สุดยอดจริงๆ โอ้โหรายละเอียดดี
จะดูไหมล่ะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรนี่แหละคันนี้แหละโอ้โหครับ สุดยอดจริงๆ <laughs> โอ้โห น่าจะเป็นหัวแรกๆของเมืองไทยนะที่ใช้
อ๋อ
ไฟฟ้ายกหัว
มีมาเกือบ10 ปีแล้วเฉพาะอู่นี้
อ้าวอู่เนี้ยเหรอมีมานานแล้ว
ใช่มีมานาน
โอ้โหสุดยอดเลยเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับงานเนียนๆครับงานเทพครับ เนี่ยครับมันถึงจะส่งออกได้ นี่ครับรถตีดินฝีมือคนไทยฮะส่งไปขายไนจีเรียครับไปคู่ครับนี่ครับ2 คันครับสเปคเดียวกันหมดครับ
สี่คัน
ฮะ
ก็ผมส่งสี่คัน
แล้ววันที่30ส่งกี่คัน
สี่คัน
โอ้โหวันที่30ลง4 คันแล้วทำเสร็จไปกี่คันแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวอีก2 วันก็มาอีก2 คัน
โอ้โห ผมก็รีบมาถ่ายคลิปกลัวไม่ทันนึกว่าจะไปก่อน นะครับ มาถ่ายคลิปให้พี่เพื่อน FC ผมดู
น่าจะขึ้นหัวลาก
เนี่ย
สี่รถ
ส่งสรุปแล้วส่งทั้งหมด4 คันครับ แบบนี้สเปคนี้ครับ สเปคนี้เลย
มองดูแล้วน่าจะเข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้พอดี
4 คันครับ เข้าได้เข้าได้เข้าได้ เข้าได้เข้าได้
1 เดือนกว่าจะถึงไนจีเรีย
1 เดือน ก็ตู้น่าจะได้3 คัน สูสี
สอง
สอง นี่ครับ นี่ครับ
ไปถึงนู่นก็ไอทะเลไม่เกาะเพราะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ครับ นี่ฮะน้ำยาเขียวปีครับ นี่ฮะ นี่ครับ ช่อง นี้จะใหญ่